คงประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ ก็จะเป็นช่วงของพบนบนะครับ นบก็มานั่งกับเราแล้ววันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต่อกันภาคสอง <laughs> ของเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม ก็คิดว่าตลาดเนี่ยคนก็จะมองถามกันว่าเอ๊ะ พันสี่ร้อย จุดเนี่ย Set Index เนี่ยจะไปถึงไหมนะครับผมคิดว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยมีโอกาสถึงอยู่แล้วนะครับถ้าเป็น
อืม อืม
base case ของเราเนี่ยแต่ว่าจะถึงแล้วแบบเอ่อแบบยั่งยืนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีปัจจัยที่ต้องติดตามเหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับเอ่อเริ่มต้นในเดือนกันยายนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ทางเฟดเนี่ยมีการคาดหมายกันอย่างกว้างขวางนะครับว่าเอ่อเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับซึ่งแต่ว่าตลาดเนี่ยตอนนี้ก็มองว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยประมาณสัก หนึ่งร้อย basis point หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าถามมุมมองของเราเนี่ย เรายังคงเป็นกรณีฐานเนี่ยคิดว่าเฟดเนี่ยน่าจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนนี้ครับแต่ว่าอัตราเนี่ยอาจจะเป็นแค่ เจ็ดสิบห้า basis point ในที่เหลือของปีนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวอัตราการว่างงานของเขานะครับถ้าอิงจาก Taylor Rule เนี่ยเราคิดว่าถ้าเกิดอัตราการว่างงานเนี่ยในวันที่ หก กันยาที่จะประกาศเนี่ยถ้าอัตราการว่างงานมันต่ำกว่า สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยถึงขนาดแบบ หนึ่งร้อย basis point ในปีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับผมคิดว่าความเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขอัตราการว่างงานวันที่ หก กันยายนนี้นะครับว่าตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ยจะขึ้นมากกว่า สี่จุดสาม หรือว่าลดลงนะครับแต่ว่ามุมมองเราเนี่ยหรือตลาดคาดการณ์เนี่ยก็คาดว่าจะลดลงมาอยู่ที่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้า สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในขณะที่ Core พี ซี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมตาม Taylor Rule เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดห้า ถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ imply ได้ว่าเฟดเนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยได้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า basis point มากกว่านะครับ ส่วนในเดือนนี้เนี่ยจะมีการประชุมของธนาคารกลางอื่นๆด้วยนะครับก็คืออย่างเช่น อี ซี บี เนี่ยทางเราก็คิดว่าน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า basis point นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองเขาแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยก็น่าจะลดได้อีกสักครั้งหนึ่งก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยสิ้นปีนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนของเฟดก็พูดไปแล้วนะครับส่วนของ บี โอ เจ เนี่ยเราคิดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับแล้วก็อาจจะไปลดกันอีกทีเนี่ยในปีเอ๊ะขออภัยครับอาจจะไปขึ้นกันอีกทีในปีหน้านะครับก็จะขึ้นประมาณสัก ยี่สิบห้า basis point อันนี้ก็เดี๋ยวต้องติดตามในเรื่องของพัฒนาการเศรษฐกิจนะครับแล้วก็รวมถึงแนวโน้มเงินเฟ้อของทาง บี โอ เจ ด้วยนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็ ประเด็นที่นักลงทุนตอนนี้เนี่ยก็คือจะให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐมากขึ้นหลังจากที่เงินเฟ้อเนี่ยมันชะลอลงสู่ใกล้เข้าสู่เป้าหมายของเฟดแล้วนะครับแต่ว่าก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัว recession นะครับว่าสหรัฐเนี่ยจะลดพ้นภาวะ recession หรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ ล่าสุดเนี่ยที่ออกมาในเบื้องต้นในเดือนสิงหาคมที่ออกมาเนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลกับ recession ลงนะครับถึงแม้ว่าตัว เอ็ม เอฟ เอ่อตัว พี เอ็ม ไอ เนี่ยภาคการผลิตเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าระดับเกณฑ์ขยายตัวเขาใช้ระดับที่ ห้าสิบ จุดนะครับในเกณฑ์บอกว่า พี เอ็ม ไอ ของภาคการผลิตเนี่ยอยู่ในระดับเกณฑ์ขยายตัวหรือว่าอยู่ในเกณฑ์หดตัวนะครับก็จะเห็นว่าตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยของหลายประเทศสำคัญเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับที่หดตัวอยู่นะครับแต่ว่าตัว พี เอ็ม ไอ ในแง่ของภาคบริการเนี่ยมันออกมาขยายตัวแล้วก็ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวทำให้ภาพรวมของ Composite พี เอ็ม ไอ เนี่ยออกมาดีตัวเลขที่เศรษฐกิจที่ออกมาดีเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ recession ลงนะครับแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐที่ออกมาครั้งที่สองเนี่ยมันโตดีขึ้นนะครับโตเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่า สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ตลาดเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องของ recession ลงนะครับประกอบกับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลดลงสามสัปดาห์ติดต่อกันจากระดับพีคที่ สิบเอ็ด เดือนเนี่ยตอนนี้ก็ลดลงต่อเนื่องนะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความคลายกังวลเกี่ยวกับ recession นะครับ อีกสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าตลาดเนี่ยประเมินโอกาสของการเกิด recession เนี่ยลดลงแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World นะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาสูงกว่าตอนที่ถูก sell off แล้วเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ในระหว่างเดือนของเดือนสิงหาคมเนี่ยมันทำ all time high ด้วยนะครับก็สังเกตว่าอย่างดาวโจนส์เนี่ยก็ทำ all time high นะครับเมื่อวันศุกร์แล้วก็อย่างดัชนีอย่าง NASDAQ เนี่ยหรือเยอรมันเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาทำ all time high ได้เหมือนกันตรงนี้มันเป็นเครื่องที่บ่งชี้ได้อย่างดีเลยนะครับว่าตลาดเนี่ยคลายความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง recession แล้วนะครับ ด้วยแนวโน้มเฟดของการลดดอกเบี้ยที่จะเริ่มขึ้นในเดือนกันยายนแล้วก็ตลาดเนี่ยมีความคลายกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัว recession นะครับก็จากการศึกษาของเราอันนี้ก็เคยเอามาให้มาดูแล้วนะครับว่าในภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีกับตลาดหุ้นโดยรวมนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นในฝั่งของ emerging market อย่างเอเชียที่ไม่รวม Japan เนี่ยจากการศึกษาของเราเนี่ยก็จะพบว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเลยนะครับในช่วงสามเดือนกับหกเดือนเนี่ยจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกอยู่ที่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไทยเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวกในช่วงหกเดือนหลังจากที่เฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็บวกขึ้นมาถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม การที่แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีการแนวโน้มที่จะปรับลดลงนะครับแล้วก็ตัวตลาดเนี่ยมีความคลายกังวลเกี่ยวกับ recession เนี่ยเราก็เริ่มเห็นเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยไหลเข้ามาในภูมิภาคนี้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในตัว T I P Market นะครับ T I P Market ก็เป็นพวกไทยแลนด์อินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับที่จะไฮไลท์เนี่ยเห็นว่าในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มกลับมาเป็นเขียวนะครับแต่ว่าตลาดที่มีการแรงขายนี่จะเป็นพวกตลาดที่เป็น North Asia นะครับอย่างเช่นเกาหลีเป็นไต้หวันนะครับแล้วก็รวมถึงอินเดียด้วย เราคิดว่าตลาดเนี่ยสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะมีเม็ดเงิน fund flow เนี่ยไหลเข้าต่อเนื่องนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นตลาดที่ยัง laggard มากนะครับแล้วก็ valuation ก็ไม่แพงด้วยนะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีนี้เนี่ย ต่างชาติก็ขายไป หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านละผมคิดว่ามีโอกาสที่จะซื้อคืนได้ต่อเนื่องนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทำไมเราถึงว่าต่างชาติเนี่ยมีโอกาสซื้อคืนนะครับ ก็อย่างที่จำกันได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราใช้กฎ Uptick Rule นะครับ เราก็จะเห็นว่ามูลค่า short คงค้างเนี่ยของตัวต่างชาติเนี่ยลดลงมาต่อเนื่องนะครับ จากเดิมที่เคยสูงถึงสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท หรือลดมาแล้วประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มี สอง เหตุผลนะครับ เหตุผลหนึ่งก็เรื่องของการใช้กฎ Uptick Rule นะครับ ก็ทำให้ตัวมูลค่าคงค้างการทำ short sell ของต่างชาติเนี่ยลดลงต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ประกอบกับ SET Index ในช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มเปลี่ยนเทรนละนะครับ กลายเป็นเริ่มเป็นกับปรับตัวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสที่ต่างชาติเนี่ยจะซื้อคืนได้ต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับผม แล้วก็เราคาดหวังอีกเม็ดเงินหนึ่งนะครับที่คาดว่าจะไหลเข้านอกจากในเรื่องของการซื้อคืนของต่างชาติแล้วเนี่ยก็ยังคาดหวังเรื่องของ ที อี เอส จี ที่จะไหลเข้านะครับทยอยไหลเข้าในช่วงไตรมาสสี่นะครับก็จะเอ่อหลักๆก็เพราะว่าตัว รัฐบาลชุดเดิมเนี่ยเขามีการอนุมัติตัว ที อี เอส จี ให้มันมีแรงจูงใจมากขึ้นนะครับก็คือลดหย่อนภาษีได้เพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งแสน บาทนะครับก็เป็น สามแสน บาท แล้วก็ลดการถือครองลงด้วยนะครับจากเดิมที่ถือครอง แปด ปีเต็มเนี่ยก็เป็น ห้า ปีเต็มนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเราไปดู แอล ที เอฟ เดิมนะครับที่เคยไหลเข้าเนี่ยจะเห็นว่าในไตรมาสสี่เนี่ยจะไหลเข้ามากที่สุดประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาทนะครับโดยเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าตัวกองทุน ที อี เอส จี เนี่ยน่าจะไหลเข้าประมาณสัก สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านบาทได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้น้ำหนักเนี่ยให้น้ำหนักที่ สองหมื่น มากกว่านะครับว่าจะไหลเข้าซึ่งการศึกษาของเราเนี่ยพบว่าในทุกๆเงินที่ แอล ที เอฟ เดิมที่ไหลเข้ามาเนี่ยทุกๆประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยมันจะมีผลต่อเซ็ตในเชิงบวกนะครับประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม จุดครับผม นอกจากตัวเม็ดเงินกองทุน ที เอส จี นะครับก็ยังมีเม็ดเงินกองทุนวายุภักษ์ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันก็คือ รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยน่าจะผลักดันให้เกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับซึ่งรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยก็จะระดมทุนประมาณสัก หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับแล้วก็ระยะเวลาการลงทุนเนี่ยอยู่ที่ สิบ ปีนะครับการลงทุนจะเป็นแบบเชิงรุกแล้วก็เชิงรับนะครับแล้วก็เน้นการลงทุนที่ ให้ความสำคัญกับด้าน อี เอส จี นะครับแล้วก็ผลตอบแทนก็น่าจะมีความยั่งยืนในระยะยาวนะครับซึ่งผมคิดว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้เนี่ยจะต้องติดตามความคืบหน้านะครับถามว่าเกิดไหมผมคิดว่าน่าจะเกิดนะครับแต่อาจจะมีการดีเลย์นิดหน่อยเพราะว่ารัฐบาลก็มีเรื่องหลายอย่างที่จะต้องทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเกิดเนี่ยน่าจะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นไทยแน่นอนครับผม ก็อันนี้ก็คือเคยให้เอามาดูแล้วนะครับตารางนี้ก็จะเป็นตารางที่กองทุนวายุภักษ์เดิมเนี่ยลงทุนอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีระดับ อี เอส จี rating อย่างไรนะครับก็อาจจะแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็อาจจะดูเราก็จะให้ความสำคัญกับหุ้นที่กองทุนวายุภักษ์เนี่ยเคยลงทุนอยู่แล้วผมว่า guideline เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ อี เอส จี ของ rating ด้วยแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดมีการันตีผลตอบแทนเหมือนกับที่เคยเป็นในอดีตเนี่ยตัวที่จ่ายเงินปันผลดีๆเนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายก่อนนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะต้องติดตามเรื่องของการทำงานของรัฐบาลนะครับ ก็รัฐบาลใหม่เนี่ยจะได้ก็คาดว่าจะได้มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเนี่ยในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สัปดาห์นี้ก็รอโปรดเกล้านะผมคิดว่ารายชื่อเนี่ยนำขึ้นทูลเกล้าไปแล้วนะครับ แล้วก็รอการโปรดเกล้าก็คิดว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเห็นรายชื่อแล้วนะครับสัปดาห์ต่อไปก็อาจจะมีการเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีคณะพิเศษนะครับ เพื่อที่จะกำหนดนโยบายที่จะแถลงต่อสภานะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการกำหนดการแถลงต่อสภาเนี่ยรัฐบาลใหม่แถลงนโยบายต่อสภาเนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของรัฐบาลคุณแพทองธารนะครับ แล้วก็วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า กันยาเนี่ยก็คาดว่าจะมีการประชุมงบประมาณของปี หกแปด ในวาระสองวาระสามนะครับ จริงๆเนี่ยเดิมเนี่ยเขากำหนดในวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก กันยายน แต่ว่าอาจจะเลื่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของงบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะ delay เนี่ยอาจจะ delay ได้บ้างนะครับ แต่ว่าเป็นหลักสัปดาห์ถึงถึงหลักเดือนนะครับ แต่ว่าคงจะไม่ได้ delay แบบเหมือนกับงบประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ ที่แบบข้ามปีมานะครับ ก็ขออนุญาตสรุปอีกทีนึงครับ ก็โดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยเราคาดหวังได้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครจะลงทุนแบบข้ามปีไปเลยก็ได้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นช่วงที่แนวโน้มดอกเบี้ยลง ความกังวล recession ลดลงด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผลดีกับราคาหุ้นโดยรวมนะครับ โดยเฉพาะราคาหุ้นในฝั่งของบ้านเราเนี่ยที่ยังค่อนข้าง laggard แล้วก็ valuation นี่ก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะครับ แล้วก็ต่างชาติเนี่ยขายสุทธิไปมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสครับที่หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยจะได้ประโยชน์จากเม็ดเงินไหลเข้า ทั้งในแง่ของเม็ดเงินจากต่างชาติ เม็ดเงินของ ที อี เอส จี นะครับ แล้วก็รวมถึงเม็ดเงินจากกองทุนวายุภักษ์ด้วย เพราะฉะนั้นธีมหุ้นที่น่าสนใจในเดือนนี้เนี่ยเราจะเน้นหุ้นขนาดใหญ่ครับที่น่าจะเป็นเป้าหมายเม็ดเงินของกองทุนต่างๆ เม็ดเงินต่างๆที่จะไหลเข้านะครับ อย่างเช่นตัว เอ โอ ที Advance บี เจ ซี Gulf ปตท แล้วก็ ที ที บี ครับผมส่วนอีกธีมนึงเนี่ยที่ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันก็คือตัวที่มีปัจจัยเฉพาะตัวแล้วเราให้ความสำคัญกับ earning momentum นะครับ ซึ่งเราเห็นว่าในไตรมาสสามเนี่ย earning momentum ของหุ้นเหล่านี้เนี่ยน่าจะยังดีอยู่อย่างเช่นตัว ซี เค เอฟ เอ็ม แล้วก็ อิชิ นะครับ เอฟ เอ็ม ก็ขอโน้ตไว้นิดนึง ถ้าเกิดเรามองว่าตอนนี้บาทมันแข็งค่าเกินไปเนี่ยแล้วมันกลับมาอ่อนค่าเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะให้เข้ามาลงทุนได้ เพราะว่าตัว เอฟ เอ็ม ก็ราคาหุ้นค่อนข้างถูกมากนะครับในบรรดาพวกสัตว์เลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยที่เรา cover เนี่ยถือว่าตัวนี้ถูกแล้วก็ราคายังต่ำกว่าราคาจองด้วย ราคานี้ไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีปันผลที่ค่อนข้างดี แล้วก็มีมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนะครับ สรุปแล้วหุ้น Top Pick นะครับในเดือนกันยายนของเราก็มีทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ ก็เป็นจังหวะที่น่าจะเข้าไปสะสมได้นะครับ เพื่อที่จะลุ้นเซตที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะผ่านได้นะครับ แต่ว่าผ่านแบบยั่งยืนหรือเปล่าอาจจะต้องรอติดตามเรื่องของการทำงานรัฐบาลในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ก็สรุปนะครับ เอ โอ ที Advance บี เจ ซี ซี เค เอฟ เอ็ม Gulf Ichi ปตท แล้วก็ ที ที บี ครับผม สำหรับแนวรับในเดือนนี้ที่สำคัญเลยก็อยู่โซน หนึ่งสามสามศูนย์ ถึง หนึ่งสามสี่ศูนย์ ครับ ส่วนแนวต้านที่สำคัญก็อยู่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดบวกลบประมาณสัก สิบ จุดนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าเป็นโซนที่อันตรายนะครับ ก็อาจจะต้องมีแรงขายแถวๆนั้น อาจจะมีเขย่าได้บ้างนะครับ ก็อยากจะให้ระมัดระวังตอนช่วงใกล้ๆถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุด
อืม
ครับผม
งั้นแอบถามไปอีกนิดนึงว่าถ้ามันยืนได้พันสี่จริงๆเนี่ยต่อไปน่าจะได้ประมาณไหน
เอ่อผมขออนุญาตใช้วิวของพี่วัดแล้วกันนะครับพี่พี่วัดก็มองไว้ที่
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อืม
แต่ว่าผมก็ส่วนตัวมองเนี่ยอาจจะไปถึงตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ไปเกินถึงแบบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมคิดว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยยังคาดหวังที่เหนือ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ แต่ไม่น่าจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวอาจจะต้องดูเรื่องของเอ่อการทำงานของรัฐบาลใหม่แล้วก็รวมถึงคดีความต่างๆเนี่ยที่อาจจะเข้ามาในช่วงต้นปีหน้าหรือเปล่าต้องลองติดตามกัน
อืม อืม
ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่ามันชอบวนลูปเดิมที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตครับผม
อืม อืม
เป็นความเสี่ยงหนึ่ง
ได้ โอเคเห็นบอกว่าโผรัฐมนตรีก็ติดประเด็นอยู่หลายคนอยู่
ครับ ครับ
เหมือนว่าจะให้กฤษฎีกา
ใช่
คล้ายๆกับรองรับว่าโผโอเค <chuckles> เพื่อจะไม่ได้มีประเด็นต่ออันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อก็เป็นความเสี่ยงก็คือการเมืองก็เป็นความเสี่ยงหลักตอนนี้ที่มอง
ใช่ครับผม เพราะว่าปัจจัยต่างประเทศเนี่ยมันน่าจะคลี่คลายไปหมดแล้วนะครับ
อืม
ในเรื่องของเอ่อดอกเบี้ยที่จะลดลงแล้วนะครับ แล้วก็โอกาสเนี่ยเอ่อปีนี้เนี่ยไทยน่าจะยังไม่ลดปีนี้ แต่ว่าโอกาสปีหน้าก็มีมากขึ้นได้นะครับ
อืม อืม
เพราะว่าก็statement ของแบงก์ชาติเนี่ยก็ดูเหมือนเปิดช่องสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
ถ้าเกิดติดตามเรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจ ความเสี่ยงของสภาพคล่องอะไรพวกนี้ ผมคิดว่าปีนี้อาจจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักว่ากนง.จะลดดอกเบี้ยแต่ว่าให้น้ำหนักปีหน้าก็มีโอกาส
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเฟดเขาลดดอกเบี้ยลงมา เราก็ความจำเป็นที่จะตรึงดอกเบี้ยไว้ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นน้อยลงครับผม
อืม ดูเขาก็ซอฟต์ลงเนอะแบงก์ชาติอืม
ใช่ใช่ครับพี่
โอเคได้ครับขอบคุณนบมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ